สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกัน Money
รายการ podcast ที่ฟังดูแล้วฟินดีครับ
พบกับดิฉันผุษดีพรเกษมศาสตร์
และผมอัดนาประยูนนะครับสำหรับวันแรกที่เรามาพบกันนะครับ ก็อยากให้เป็นเรื่องที่ได้ให้เคล็ดลับในการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะเนอะหรือว่ามีภาระหนี้สินต่างๆ วันนี้เราจะมาเพิ่มความสบายใจให้กันนะครับ บางคนบอกว่าลดค่าใช้จ่ายก็ทำแล้ว หาอาชีพเสริมก็ทำแล้ว แต่ว่ายังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ วันนี้ไอซ์กับน้องมิ้นนะครับ ก็จะมาแนะนำ3ขั้นตอนนะครับ เพื่อจะทำให้เราหลุดออกจากความกังวลนี้กันครับ ขั้นแรกคืออะไรครับน้องมิ้น
ตั้งสติค่ะพี่ไอซ์คนเราเป็นหนี้เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าเราเป็นหนี้อยู่และที่สำคัญเราจะไม่ก่อหนี้ใหม่เพื่อแก้ปัญหาหนี้เก่าค่ะ
พอเราตั้งสติได้แล้วนะครับ ก็อยากให้เขียนรายการหนี้สินของเราออกมาให้หมดเลยนะครับ ว่าเรามีหนี้กับเจ้าหนี้คนไหนบ้างเนาะมีหนี้ประเภทไหน อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ ยอดหนี้ที่คงเหลืออยู่เท่าไหร่ รวมถึงยอดผ่อนชำระต่อเดือนด้วย หลังจากนั้นก็เอามาเปรียบเทียบกัน บางคนบอกว่าอยากจะจัดการกับหนี้สินในก้อนที่มีดอกเบี้ยสูง จะได้ช่วยประหยัดค่าดอกเบี้ย หรือบางคนบอกว่าจะปิดยอดหนี้ที่เป็นยอดหนี้ที่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าจะได้ถือโอกาสลดจำนวนเจ้าหนี้ บางคนก็เลือกที่จะจัดการกับยอดหนี้ที่ไม่สูงเท่าไหร่ด้วยการขายทรัพย์สินบางอย่างมาปิดหนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยจะได้ลดจำนวนเจ้าหนี้ แล้วก็เป็นการสร้างกำลังใจในการจัดการหนี้สินต่อไปด้วย
3. หาข้อมูลมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้มี2แบบค่ะ อย่างแรก มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ลูกหนี้ได้รับทันที เช่น ลดอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิต ลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกัน
หรือการลดจำนวนเงินจ่ายขั้นต่ำของบัตรเครดิตก็ได้ครับ
แบบที่2ค่ะพี่ไอซ์ก็คือมาตรการที่ลูกหนี้เนี่ยต้องสมัครเข้าร่วมโครงการ เช่น การพักชำระหนี้ การเปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลเป็นสินเชื่อระยะยาว และวิธีการรวมหนี้ค่ะพี่ไอซ์
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีช่องทางที่ชื่อว่าทางด่วนแก้หนี้ซึ่งเป็นช่องทางของแบงก์ชาตินะครับที่จะมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของลูกหนี้จากคนที่ไปคุยแล้วนะครับอาจจะมีคุณสมบัติไม่ผ่านหรือว่าไม่สามารถชำระหนี้ได้แม้ว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือก็ตามครับโดยแบงก์ชาตินะครับก็จะช่วยประสานงานระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ให้สามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้นะครับเช่นการปรับแผนการชำระหนี้ให้สอดคล้องกับรายรับที่ลูกหนี้มีอยู่ครับ
ยังมีโครงการอีกโครงการหนึ่งค่ะพี่ไอก็คือโครงการคลินิกแก้หนี้นั่นเอง เป็นโครงการที่เรารวมหนี้บัตรต่างๆที่เป็นหนี้เสียแล้วไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันหนี้บัตรกดเงินสดรวมไว้ที่เดียวกันนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะจ่ายในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกลง แล้วก็ผ่อนในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นนะคะ หากต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถค้นหาในเว็บไซต์โดยใช้คำว่าคลินิกแก้หนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าดูหลายวิธีแล้วนะยังไม่พบมาตรการช่วยเหลือที่โอเค ก็ยังอย่าเพิ่งสิ้นหวังอยากให้สู้ต่อไปนะครับเพราะว่ายังมีอีกทางออกหนึ่งก็คือการติดต่อกับเจ้าหนี้เพื่อขอเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เลยครับมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวนะครับก็คือรีบไปติดต่อเจ้าหนี้โดยที่ไม่ต้องรอให้เป็นหนี้เสียนะครับ
ตัวอย่างของวิธีการปรับโครงสร้างหนี้นะคะ เช่น ขอขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้เพื่อให้ค่างวดลดลง
หรือการขอลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็เป็นการช่วยลดรายจ่ายของเราในส่วนที่เป็นดอกเบี้ยของแต่ละงวด
หรือจะเป็นการรีไฟแนนซ์ค่ะ คือการเปลี่ยนเจ้าหนี้รายใหม่ หรือว่าการทำสัญญากับเจ้าหนี้รายเดิม เพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงค่ะ
แต่ก่อนที่จะตัดสินใจรีไฟแนนซ์นะครับก็อย่าลืมสอบถามค่าธรรมเนียมต่างๆที่เราจะต้องจ่ายด้วยเนอะไม่ว่าจะเป็นค่าจดจำนองค่าประเมินหลักประกันนะครับว่าคิดดูแล้วเนี่ยคุ้มค่าที่จะรีไฟแนนซ์หรือไม่
นอกจากช่องทางและวิธีการต่างๆแล้วนะคะ ลูกหนี้เนี่ยก็ยังต้องเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างอาจจะตั้งหลักไม่ถูกนะวันนี้เราสองคนก็มีเคล็ดลับมาให้นะครับข้อแรกเลยก็ควรที่จะรวบรวมเหตุผลและก็ความจำเป็นที่ทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ อย่างที่สอง
ก็คือเตรียมเอกสารต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถจ่ายหนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการถูกเลิกจ้าง เอกสารการถูกลดเงินเดือน บันทึกรายรับรายจ่ายของเรา หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลใบเรียกเก็บค่าเทอมลูกหรือว่าภาระอื่นๆที่มีนะครับเพื่อเอาไปใช้ประกอบการเจรจาและที่สำคัญเลยนะครับน้องมิ้นก่อนรับข้อเสนอในการปรับโครงสร้างหนี้ที่เจ้าหนี้เสนอเนี่ยต้องประเมินความสามารถของเราก่อนว่าเราทำได้แน่ๆไม่ใช่ว่าเอะอะแล้วก็รับเงื่อนไขไปก่อนแต่ลืมพิจารณาตัวเองไปว่าจะทำได้หรือไม่เพราะว่าถ้าตกหล่นในข้อนี้ไปเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องกลับมาประสบกับปัญหาการผ่อนไม่ไหวซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ได้
งั้นเรามาสรุป 3 ขั้นตอนง่ายๆในการสร้างความสบายใจให้กับการปลดหนี้ในครั้งนี้นะคะ อย่างแรกก็คือตั้งสติไม่ก่อหนี้เพิ่มเพื่อแก้ปัญหาหนี้เก่านะคะ 2 จดรายละเอียดของหนี้สินต่างๆออกมาให้หมดว่าเราเป็นหนี้เท่าไหร่หนี้กับใครอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ 3 หามาตรการช่วยเหลือต่างๆที่มีอยู่ที่ได้ทันทีหรือว่าต้องสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ
และที่สำคัญนะครับเมื่อเราเริ่มรู้สึกว่าเราจ่ายหนี้ไม่ไหวนะครับประสบปัญหาเนี่ยก็อยากให้รีบไปติดต่อเจ้าหนี้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้เป็นหนี้เสียก่อนครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อแนะนำที่เรานำมาฝากกันในเรื่องของการลดความกังวลใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายและภาระหนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ใช่ไหมครับน้องมิ้น
แน่นอนค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสามารถหลุดออกจากวงจรหนี้นี้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ใช่ครับและสำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับอย่าลืมติดตามรายการคุยกัน Money รายการ podcast ที่ฟังดูแล้วฟินดีได้ที่ podcast ของแบงก์ชาติ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ